นู่นฮะลูกชายสุดยอดลูกชาย ลูกชายกตัญญูมารอรับแม่ครับ นี่มาต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ มาต้อนรับ เอฟ ซี รอแม่ครับ นี่เขาเรียกลูกชายที่กตัญญูนี่ฮะงามโชคครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ ถ้าไม่รักจริง
ไม่มาครับ
โอ้โหนี่ไม่รักจริงไม่มานะครับนี่ครับ
ไม่มาครับ
ร้อนไหมครับเนี่ย
ร้อนค่ะ
ร้อนนะแต่ก็
แต่รอดู
รอดูอยากดูครับ
ค่ะ
แต่เขาแต่เขาเป็นเด็ก เขาเป็นเด็กกตัญญูนะเขาไปรับแม่เขาด้วย เออช้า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 โอ้ลูกให้กำลังใจครับ ลูกให้กำลังใจ สวัสดีครับ เอามามามาเร็วมาเร็ว มา มาเร็ว โอ้ เขาอยู่ เข้าไปอยู่ใต้ร่ม ร่มไผ่เลยนะเย็นเจี๊ยบเลยนะ มาเร็วมาไปไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไป เอา เอาเออเอา เออเอา เอาขึ้นเอาเออเอา เออเอาไป ตอนนี้เราออกจากป่าแล้วนะครับ โอ้ อากาศร้อนมากๆเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้วาสนาก็กำลังเดินเดินทางมานะครับเพราะว่า เขาเป็นช้างท้องนะครับเขาก็จะเดินช้าหน่อยนะครับ โอ้ตอนนี้เขาก็ออกมาแล้ว มาถึงแล้วนะครับ ตรงท่าตรงท่าน้ำที่เรากำลังจะลง โอ้ ลูกชายครับผมลูกชายสุดยอดเลยครับสุดยอดลูกชายกตัญญูครับนุ่น อะละครับอะละมารอรับแม่ครับผมนู่น เอฟ ซี เต็มเลยจอดรถรอเราแล้ว โอ้โห โอ้ ฟังแล้วครับ โดยมี ควานเบนซ์นะครับตอนนี้จะเป็นควานที่ดูแล แม่วาสนานะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพา ท่านผู้ชมไปดู ว่า เอฟ ซี เนี่ยมากันกี่คน ประมาณ หนึ่งสองสามคันครับ สามคันรถครับผม มาน่าจะมากันทั้งครอบครัวนะครับ เออมาจาก จังหวัดอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน เขาเป็น เอฟ ซี ของพายโอเล่เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณที่ ติดตามและก็รักครอบครัวของควานน้อยนะครับ ก็มารอนานแล้วนะ ฮะ ยืนรอกัน นานเหมือนกันเพราะว่า ช้างก็ อยู่ไกลครับ กว่าจะเดินมาถึงเนี่ยนู่นครับ สุดสุดโค้งนี้แล้วเข้าไปข้างในดูฮะลึกๆดูฮะ แล้วก็เดินอ้อมมาเนี่ยฮะ ไกลพอสมควรฮะ เพื่อ เอฟ ซี นะฮะเพื่อ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็รอเราได้นะฮะนู่นฮะลูกชายสุดยอดลูกชาย ลูกชายกตัญญูมารอรับแม่ครับนี่มามาต้อนรับนักท่องเที่ยวครับมาต้อนรับ เอฟ ซี รอแม่ครับนี่เขาเรียกลูกชายที่กตัญญูนี่ฮะงามโชคครับ เออ เขามาต้อนรับ เอฟ ซี รอว่าแม่จะมาถึงอ่ะ สุดยอดเลย โดย คนที่ดูแล งามโชคนะครับตอนนี้ก็เป็นควานอ้วนนะครับ เป็นทั้งควานดูแลแล้วก็ครูฝึกครับตอนนี้ก็มากันที่บ้าน สองคนครับ ก็เป็นควานเบ้นกับควานอ้วนนะครับ โอ้ ลงมาแล้วนะฮะ ลงมารอเลย ลงมารอแม่เลย เออ นั่น หนูเก่งไหมแม่ หนูเก่งไหม หนูมารอแม่เนี่ย อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน มาหาแม่ เนี่ยมาหาแม่ก่อน ดูสิมาหาแม่ก่อน เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูสิ อุ้ยดูสิ ท่ามกลาง เอฟ ซี ยืนดูนั่นน่ะ ดูความรักของงามโชคนะครับ โอ้เป็นห่วงแม่ครับ เป็นห่วงแม่ครับ ดูสินั่นน่ะ โอ้ คุณแม่ก็มา อยู่ที่ป่าเชือกเดียวตั้งแต่เช้านะครับ เดี๋ยวเราให้เขาอาบน้ำ ให้เย็นชื่นใจอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวผมจะพา ขึ้นไปดู การลอดท้องช้างนะครับ ซึ่งคุณแม่ก็ทำหน้าที่ แทนคุณพ่อนะฮะคุณลูกก็ทำหน้าที่แทนคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยนะฮะ อืม ไปเราไปจะไปถาม เอฟ ซี กันนะฮะว่า เอฟ ซี มาจาก
พี่เบ้มันเตลอเดี๋ยวพ่อ
จังหวัดอะไร มาจากที่ไหนกันบ้างเอ่ย อันมาจากไสครับผม
ฮะ
มาจากไสครับ
มาแขกเพิ่นพามาอันอยากลอดท้องสร้างว่าซั่น
เอ้าคอยแล้วว่ามันเจ้าเป็นอัน เอฟ ซีเจ้าโอ้เจ้าเป็นคนสร้างคนนี่
ฮะ ครับ
โอ้
ข่อยพาสร้างน้อยมาเล่นไหม
โอ้มันบอกคอยว่าแต่มันเจ้ามาเตะ อันมึงนอก <laughs> ไป
คนกำลังดูสนุกเลยเรียกผมข้างเริ่มอีกแล้ว
เดี๋ยว โอ้ กำลังนั่งถ่ายคลิปอยู่เลยครับเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอามาจากจังหวัดอะไรครับผม
บุรีรัมย์ค่ะ
โอ้ มาจากบุรีรัมย์ ร้อนไหมครับเนี่ย
ร้อนค่ะ
ร้อนนะแต่ก็
มารอดู
รอดูอยากดูครับ
ค่ะ
อยากดูอยากเห็น นี่ถ้าถ้าพ่อเขา หายก็ ไหวครับ ก็จะค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ย เออ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อ่าค่อยๆลูกค่อยๆลูกค่อยๆเออค่อยๆช้าๆลูกเออ อย่าไปเบี่ยงแม่ดิ
มามามา เราปาดแล้วเนี่ยเราเนี่ยปาดหน้าบ่อยนะเนี่ย
อืม เออสายปาดดิ แต่เขาแต่เขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็กกตัญญูนะเขาไปรับแม่เขาด้วย เขาลงไปรับแม่เขาด้วย อันนี้มาจากบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยเหรอครับ โอ้โห
นี่ข้าวกันเลย
ช่องอะไรคะพี่
นะฮะ
เดี๋ยวก็จะไปดู
นี่ข้าว
ช่องเหรอครับ
เดี๋ยว
Ole ครับ
อ๋อ Ole เลยภาษาไทยเลยใช่ไหมคะ
Ole เป็นภาษาอังกฤษครับ
เปิดโลกดีๆสวยๆหน่อย
โอ้ยเอาไปสิลูก
น่ารักจังเลย
เอาไปสิ เออ
ขอปาดหน้า
ดอกไม้ธูปเทียนจ้า มาใส่หมวกครับปันเบ้น
วาสนาครับ
ชื่อวาสนาครับ
มามา เอา คู่ละคู่ครับ
อันเนี้ยเดินมาประมาณโลนึงแต่ว่าเป็นเส้นทางป่าก็จะไกลหน่อยนะ ผมต้องเดินอ้อมนู่นฟ้ามานะครับ ข้ามน้ำมา
อ่านิ่งนิ่ง อะไรมึงจะไปถูรถเขาเด้อเสียตังค์เลย ถอยมา
หมอปลามีอะไรหมออ้วน
เออเออเออ
อ่า
มาเลยครับใครจะรอดครับ
เอากล่องคงกล่องข้าวมานั่งกินรอแบบว่าจริงจังมากแบบว่า
มา
รับประตูไปเลย รับประตูไปเลย เอออ่า
นะเบิร์ดไม่รอดนะเบิร์ดรอดได้ไหนเนาะ
มามาพบกันเลยครับ
เอาไหม อ้าว
ใช่ครับใช่
อ๋อ
เป็นเคล็ดครับผมเป็นเคล็ด นี่กำลังเตรียมดอกไม้ คนละหนึ่งคู่นะฮะ คนที่จะรอดก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วเวลารอดก็จะอธิษฐานให้ครบทั้งสามรอบเลยนะครับ
อธิษฐานตลอดเวลา
ใช่ครับตลอดจนครบ
ต้องการอยากได้อะไรอธิษฐานเอาเลยครับ
ฮ่าครับผม
ขอเอาเลยครับ ขอช้างตัวนี้
ขอช้างตัวนี้อ้าย
ไหน
นี่พี่บอกขอช้างตัวนี้
ไหนหนูต้องทำยังไงเอาดอกไม้
เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม
ทีแรกจะไม่รอดกับน้องฟุกค่ะ
อ้าว
เอาแบบว่าขออะไร
มามากันทุกคนรอดกันทุกคนเลย
กี่แค่สอง
อ่า ครับ
หนูก็ยังไม่อิ่มดีแล้ว
สามรอบครับ สามรอบสามรอบ
นี่วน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 อย่างเงี้ยครับวนอย่างงี้
ใต้คางมัน
ถ้าไม่ไม่ใต้คางได้อย่างนี้ก็ได้หาได้วนอ่าวน
มาครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ
ขานั่นน่ะ
เออ เป็นการโลดธงช้างที่ ธรรมดาโลกไม่จำนะครับผม ต้องมาลอดริมแม่น้ำครับผมบรรยากาศดีมากเลย
รู้ไหนลูก
ลูบท้องเขาสิครับลูบลูบท้องได้นะ นี่ขอขอบุญบารมีจากเขาด้วยครับเวลาเราลอดบอกเขา เขาเป็นช้างช้างที่ตั้งท้องครับผม จะได้ โชคโชควาสนาหนุนหนุนส่งครับผม ไป มารอรับแม่เดินมาจากบ้านเลยลูกหืม ฮะ เดินมาหาแม่ฮะ ฮะเดินมาจากบ้านมาหาแม่
เก็บผมเก็บเงินดีเนาะ ฮะนี่
ควันควันเป็นเป็นเอ่อมีครอบครัวยังครับ
ยังครับโสดครับโสดโสด
สูตร
เนี่ย
สูตรสิ โอ้ยควันอ้วนหัวเราะเลยครับผม
คิดว่าแต่เมียจ๋าเมียจ๋าทุกมื้อไหม
อ๋อเมียจ๋าเมียจ๋าบอกบอกสูตรเนี่ยควันอ้วนบอกว่าเมียจ๋าเมียจ๋าได้ไงวะ
ฟุกฟุกเอามาให้น้องฟุกฟุกเอามาให้
มาสิ มารถด้วยกันมาพร้อมกันเลย
โอ๊ตโอ๊ตเอากำใส่
ขวัญเป็นบอกว่าถอดรองเท้าด้วยครับ
ถอดรองเท้าระวังหอยด้วยนะไปถอดต้องหอยด้วยนั่นขาขาดด้วยนั่นนะ
เออ เออ
นั่นน่ะโคตรคมด้วยนั่นน่ะ
อืม อะไรอยากไป ไปยืนใกล้ๆแม่ลูก ขอเป็นนำเลยครับ วันนี้กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี จากบุรีรัมย์เป็นอย่างสูงเลยนะครับ โอ้ยนั่งรอตรงนี้ แดดร้อนมากๆเลยกว่าช้างจะมาถึงนะครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับถ้าไม่รักจริง
ไม่มาครับผม
โอ้โหนี่ไม่รักจริงไม่มานะครับนี่ครับ
ไม่มาครับไม่ไม่มา
นี่เขาเป็นตัวยงเลยนะครับเอฟ
ครับผม
ซี ตัวยงของพลายโอเล่นะครับเออ
ครับผม
จากบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
บุรีรัมย์ครับในเมืองในเมืองในเมือง
บุรีรัมย์ในเมืองเลยนะครับผม อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
กติกาถอดไอ้รองเท้าระวังเปลือกหอยกันเด้อ
อ่าช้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 าครับผม อ่าช้าช้า ไอตัวเล็กมีมีของสุดท้ายด้วยเอ้ย เออ อืม ข้าไอตัวไอตัวไงเป็นเออรอเออ เออเออ เออ เจ้าย่องย่องเป็นเจ้าเอาเอาเอายิงย่องยิงย่อง เอามารอบสุดท้าย เออช้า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 โอ้ลูกให้กำลังใจครับลูกให้กำลังใจ เออ สาธุสาธุโอ้ขอให้อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโอ้ลูกชายลูกชายนี่ สุดยอดลูกชายกตัญญูเลยครับผมอืม ขอให้โชคดีมีชัยวาสนาสูงส่งเด้อลอดท้องช้างพังวาสนาเป็นช้างท้องเนี่ย อืมครับ
เอากินเลย เอาเก็บให้เหรอ โอเค อุ้ย
เอ้ยเก็บดอกไม้ให้ด้วย เออ เฮ้ยหูควมเลยเยอะ
บ๊ายบาย
อ่ะ
ท้องใหญ่แล้ว
ท้องใหญ่มากครับ เฮ้ยสวัสดีด้วยน่ารักน่ารัก
ฮะฮะ
เออเออ โอเคครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ และเจอกันที่ YouTube ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เดินทางไป
มุกดาหาร
มุกดาหารต่อไปคนเดียว
คนเดียวครับ
โอ้เดินทางปลอดภัยนะครับผม
ครับครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ อย่าลืม อย่าลืมเข้าไปดู YouTube นะครับ
เข้ามาดูทุกวัน
อ่า
ขอให้จะมีคลิป
เอาครับผม สวัสดีครับ
ครับผม